สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ถนนเศรษฐกิจ1นะเลี้ยวมาจากอ้อมน้อยจะมุ่งหน้าไปกระทุ่มแบนผมได้มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเป็นร้านธรรมดาข้างทางเลยทุกคนเป็นลุงกับป้าขาย2คนผมจะบอกว่าร้านอร่อยแถวนี้มีอีกเยอะแต่หลายคนไม่รู้จักซึ่งร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อร่อยราคาไม่แพงแต่ไม่มีคนรู้จักวันนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับร้านนี้ร้านนี้เขาขายก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเย็นตาโฟต้มยำข้าวหมูแดงหมูกรอบเห็นร้านธรรมดาแบบนี้แต่วัตถุดิบที่เขาเลือกใช้ไม่ธรรมดาเลยนะทุกคนเขาเลือกใช้ลูกชิ้นปลอดสารพิษนะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลาไม่ใส่สารบอแรกซ์และสารกันบูดจะเป็นหมูแดงหรือหมูกรอบทางร้านก็ทำเองนะทุกคนลุงกับป้านี่เขาทำเองเกือบทุกอย่างตัวน้ำซุปนี่เป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะทุกคนไม่ใส่รสดีมีความหอมซดแล้วไม่แสบคอวันนี้ผมจัดเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบ1ชามแล้วก็บะหมี่แห้งทุกคนบะหมี่ร้านนี้เขาใช้บะหมี่ไข่เยาวราชนะมันจะมีความเหนียวนุ่มอร่อยกว่าบะหมี่ทั่วไปทุกคนนี่ชาม50 บาททุกคนธรรมดา40ให้ลูกชิ้นปลามาตั้ง7ลูกแบบนี้ทุกคนและยังมีเกี๊ยวปลาและลูกชิ้นกุ้งให้อีกนะหูเยอะจริงทุกคนและข้าวหมูแดงหมูกรอบอะทุกคนน้ำราดอร่อยมากรสชาติเหมือนร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบเจ้าดังที่อยู่เยาวราชเลยทุกคนเอออันนี้อร่อยจริงทุกคนผมแนะนำเลยทุกคนร้านเปิด6โมงปิดบ่าย2ครึ่งหยุดวันอาทิตย์1วันครั้งหน้าผมจะมาลองต้มยำกับเย็นตาโฟให้ได้เลยร้านอยู่ถนนเศรษฐกิจ1นะเยื้องๆกับประกันสังคมนะทุกคนฝั่งมุ่งหน้าไปกระทุ่มแบนฝั่งตรงข้ามโรงงานเซาอีเจ๊เล้งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาไร้สาร